สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเจ้า Toyota Veloz นะคะ ในเกรดรุ่นพรีเมียมนะคะ สีขาวมุกนะคะ เกรดรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 882,000 นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ความปลอดภัยในเกรดราคารุ่นนี้นะคะ ถือว่าเยอะและก็คุ้มค่าจริงๆ มาดูที่ล้อนะคะ ล้อของเรานะคะ ขนาด 17 นิ้ว ระบบเบรกนะคะ เป็น ABD EBD นะคะ แล้วก็ BA นะคะ พร้อมถุงลมนะคะ เสริมความปลอดภัย 6 จุด มาควบคู่นะคะกับระบบควบคุมการทรงตัว VSC TRC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC นะคะ ด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังเปิดปิดนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูภายในนะคะ จุได้ผู้โดยสาร 7 ท่านเลยนะคะ หรือคุณลูกค้านะคะจะบรรทุกของอะไรก็ได้นะคะ สามารถปรับรูปแบบได้เลยนะคะ ออกรถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ออกรถง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำ ดาวน์น้อยได้สบายเลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะให้ทักเซลล์ปุ๋ยได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ 0835673222 นะคะ ในส่วนภายในด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ พร้อมควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จ wireless charge ด้วยนะคะ ระบบเบรกเป็นระบบไฟฟ้านะคะค่ะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ สนใจติดต่อเซลล์ปุ๋ยได้เลยนะคะ